โอ้โห ทุกคน มันใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วก็คือ ผีหลอกวิญญาณหลอนมาก ต้องสงสารเนี่ย ใกล้จะวันฮาโลวีนแล้วก็ผีหลอกวิญญาณหลอนเลย แล้วเพื่อจะทำ Q&A ตอนไหนเนี่ย
ไปตรงนั้น
เขาถามเยอะกันแล้วนะ แต่เราคุณแคทบูบูดี้ยังไม่ได้ถามเลย ผมเล่นกับประเทน แต่นี่มันถึงแล้ว
พบศัตรูแล้ว
น่านไงประเทน อ่ะกูหนีแล้วครับกูหนีแล้วครับ กูหนีครับดีแล้วครับ ดิพี่ชอบดิพี่ชอบ คือประเทศมันอยู่ในบ้านแล้วส่วนผม นั่งเป
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
ที่ว่าคนยิงผมอะ
ไปตรงนั้น
โอ้โห แทนไม่ต้องมาลงที่เมืองพิษจะตายแอน โอ้โหทุกคน เหมือนเลยชีวิตผม เก็บเหรียญแล้วชุบ เก็บเหรียญแล้วชุบเก็บปืนก่อน เฮ้ย เฮ้ยไปช่วยบงช่วยบะ เออ เอามันไปไหนนะนะ โอ้โห ตอนนี้เบนก็ชุบผมสำเร็จแล้ว
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ศัตรูกำลังหวนอยู่ ทุกคนดูเหมือนว่า
ของอยู่นี่
ศัตรูกำลังเก็บ airdrop อยู่
ขอบคุณนะ
อันนี้เดือดจัด
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นใช่ไหม ใครมันเอา sniper วะ อ่ะตรงนี้ไม่ต้อง
ไปตรงนั้น
เฮ้ย ใช้ฟาวแน่ เห็น เออยายเห็นมันยัง เอายายยัง เอายายยัง เนี่ย มาคุณละ ทำไงเอาอันนี้ไว้ที่อื่นนะ
ไปตรงนั้น
ไหนว่าวงบีบ บอได้ไง
พบศัตรูแล้ว
ไปหามันเลย แงนคนแง วุ่นวุ่น วิว